สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของเรานะคะ วันนี้เราจะมารีวิว อืมเป็นขนมหวานจิ๋วนะคะอืม ค่ะอันแรกก็จะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็น ผิวๆเรียบๆอย่างนี้นะคะ นี่ ค่ะ นี่นะคะ อันที่สองเป็นอันที่สอง นะคะ จะเป็นอันนี้ จะเป็นอันนี้นะคะ อันที่สามก็จะเป็นอันนี้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ